บรรยากาศแบบนี้นานแล้วเนาะ จำได้ว่าแบบ ร้อนเออจำได้ว่าร้อนมีถ่ายรูปกันร้อน เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยครับ แค่แบบ ง่วงๆเมื่อคืนนอนเยอะมาก ถ่ายละครเสร็จแล้ว กลับถึงบ้านนอนเลย อร่อยอร่อยตอนเที่ยงอร่อยดีครับใครเรียกเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับสุดหล่อ ทำผมมาให้ทำผมให้อะครับ
วันนี้น้องเขาไปเดินแบบมาเขาไปถ่ายแบบมาค่ะ
ไปแบบที่ไหนครับ
สยามพารากอน
ที่ไหนครับ
สยามพารากอน
มีรูปให้ดูไหม มีรูปให้ดูไหม ไม่ต้องเดินให้ดูแต่มี เดินให้ดูเดี๋ยว น้องก็อาย มีรูปให้ดูไหมครับ ไม่มี มีเดี๋ยวขอดูหน่อย ไม่เชื่อ วันนี้ไม่ดึกมากครับ กลับบ้านดีๆครับทุกคน แล้วก็ เจอกันอีกไหมที่วันอังคาร วันอังคารที่งาน Secret Award ใช่ครับ Secret Award ครับผม แล้วก็หลังจากนั้น ที่ไหนอีกนะ ก็เนี่ยครับอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็ไม่รู้ครับผม ขอบคุณครับพี่ต้น ครับ ไม่รู้จะ ผมว่าผมต้องมีคอลเลกชันเดี๋ยวผมจะเอากลับไปนับดูแล้วจะรู้จะไปลงไอ้ Guinness World Record
โอ้ย
ไหน ไหนครับ โอ้ หล่อมากเลยครับ แต่งหน้าบอกครับ เห็นแล้วเห็นแล้วน่ารักดีครับ งั้นเดี๋ยว ขับนะ เดี๋ยวขับนะ ผมขับครับฝั่งนี้ ออกทางนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนไปยืนอยู่ฝั่งโน้น